บอยรถบ้านสวัสดีครับสวัสดีลูกค้าแฟนเพจบอยรถบ้านทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบพี่มอนอีกเช่นเคยนะครับแต่วันนี้ไม่ได้มารีวิวเรานำรถมาปรับราคาให้ลูกค้าที่อยากได้รถรุ่นพิเศษกลุ่มนี้ เรียกว่าใครที่เคยมาดูรถแล้วโอ้โหตอนนั้นเราตั้งราคาอยู่ 800,000 790,000 แน่นอนรอบนี้บอยรถบ้านปรับราคาให้ลูกค้าอย่างจุใจมาเดี๋ยวมาดูกันคันแรกเลยแล้วกันนะครับกับเจ้า Honda Civic เจ้านี้นะครับที่เรียกว่าขึ้นป้ายอยู่แล้วว่าเซลนะจากคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 1.8 ตัว EL ปี 2018 นี่เลยนะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าตัวระบบเป็นแบบ Push Start เครื่องยนต์ 1.8 ลิตรเรียกได้ว่าตัวท็อปสุดแล้วอ่ะที่บอกว่าจะมีการปรับราคานี่ให้ดูก่อนนะครับราคาเดิม 839,000 บาท 839,000 บาทแต่แน่นอนบอยรถบ้านปรับขายกันเพียง 759,000 บาท ฟังไม่ผิดครับ 759,000 บาทกับ Honda Civic เครื่องยนต์ 1.8 ตัว EL ปี 2018 คันนี้โอเคใครที่สนใจอยู่ไม่ควรพลาดโอกาสแล้วเดี๋ยวไปดูคันที่ 2 กันไปมาครับมาพบกับคันที่ 2 บอกแล้วว่าโอ้โหเดี๋ยวไล่ปรับไล่ทำราคาพิเศษให้กับลูกค้าที่สนใจรถนะครับกับเจ้าคันนี้เรียกว่า Honda Accord นี่แต่โฉมนี้เรียกได้ว่าเป็นโฉมฝันใจของวัยรุ่นยุค 90 เลยก็ว่าได้นะครับกับเจ้า Honda Accord เครื่องยนต์ 2.4 EL ปี 2006 เรียกได้ว่ารุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นตัวท็อปสุดของรุ่นนะที่หลายๆคนบอกผู้บริหารในยุคก่อนเนี่ยชอบมากเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยคอนโซลของเขานะครับจะเป็นลายไม้นี่คอนโซลลายไม้ไม่ว่าจะเป็นแผงด้านข้างนะครับคอนโซลตรงกลางหรือคอนโซลตรงกลางจุดวางมือนั่นเองแล้วก็ระบบของเขาเนี่ยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction เรียกว่า cruise control ก็มีจากปกติคันนี้เนี่ยบอยรถบ้านขายอยู่ 369,000 บาทเช่นกันนะครับในเมื่อการปรับราคาเราปรับให้เหมือนกันเหลือเพียง 339,000 บาทโอ้โห 339,000 บาทกับรถสไตล์ผู้บริหารผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ 6,000 บาทเท่านั้นเองใครที่สนใจไม่ควรพลาดสำหรับรถผู้บริหารเพราะว่าบอกเลยว่าคุณสมบัตินี่ครับเบาะไฟฟ้าเหมือนกันนะครับไม่แพ้ Honda Civic คันแรกเลยโอเคนะครับวันนี้ปรับราคากันไวๆเอาใจผู้บริโภคไปเดี๋ยวไปดูคันที่ 3 กันเลยมาครับมาพบกับคันที่ 3 แต่รุ่นนี้บอกแล้วว่า ในเมื่อตะกี้นะครับบอกไปแล้วกลุ่มรถเก๋งเดี๋ยวเอาใจผู้บริโภคกลุ่มกระบะหรือเรียกว่ากลุ่มทำกินกันกับเจ้านี่เลยนะครับ Mitsubishi Triton ตัว Mega Cab เครื่องยนต์ 2.4 ELS นะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวท็อปสุดเลยก็ว่าได้นะกับเจ้า Mitsubishi Triton แล้วก็ที่สำคัญนะครับรุ่นนี้เป็นรถปี 2017 นั่นเอง โอ้โห ปี 2017 บอกเลย ไมล์ใช้งานอยู่เพียง 65,000 กิโลเท่านั้น 65,000 กิโล ราคาเดิมอยู่ 489,000 นะครับ ฟังไม่ผิด 489,000 ในเมื่อเรามีการปรับราคาในส่วนรถเก๋งกันแล้ว กลุ่มกระบะเราก็ขอปรับกันบ้างจาก 489,000 เราขายอยู่เพียง 449,000 บาทเท่านั้น 449,000 บาทแน่นอนนะครับ กับเจ้า Mitsubishi Triton เครื่องยนต์ 2.4 ตัว GLS ตัวท็อปนี่เองนะครับ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่า Mega Cab เนี่ย cab เปิดได้นะครับ แล้วก็ตัวคุณสมบัติของตัวรถรุ่นนี้เป็นแบบ push start นะครับ มีจออยู่ตรงกลาง นี่โอเคนะครับ 3 คันผ่านไปแล้ว เดี๋ยวผมขอแนะนำอีกหนึ่งคันไปมาครับ มาพบกับคันที่ 4 แล้วโอ้ปิดบังไว้นิดหนึ่งอ๋อไม่ต้องครับ นี่เลยกับคันที่ 4 ใครที่ทำธุรกิจรับเหมาหรือต้องการขนส่ง ผมบอกเลยว่าคันนี้คุณไม่ควรพลาดกับเจ้า Toyota Hilux Revo เครื่องยนต์ 2.4J ปี 2017 แค่ 3 ปีเท่านั้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญรถเจ้าคันนี้นะครับ เป็นรถสวย นี่รถสวยจริง ๆ นะครับ นี่ให้ดูภายในก่อนนะครับ เป็นเบาะหนังโอ้ภายในหรูหรามาก แล้วก็ที่สำคัญนะครับ คันนี้ใช้งานอยู่เพียง 100,000 โลเท่านั้น ตรงกลางนะครับ นี่เลยรองรับ CD MP3 แล้วก็เป็นตัวระบบสัมผัส มีช่อง USB ช่อง AUX โอเคนะครับ คุณสมบัติของเขารุ่นนี้อย่างที่บอกนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 2.4 ตัว J เหมาะสำหรับที่เรียกว่ากลุ่มอาชีพจริง ๆ ที่อยากเอาไปสร้างรายได้ไปขนส่งทำรายได้หารายได้ให้กับครอบครัว เจ้าคันนี้คุณไม่ควรพลาดอ่ะกับเจ้า Toyota Hilux Revo ซึ่งเดิมคันนี้เราขายอยู่ 429,000 บาท ปรับราคาลงไปแล้วพิเศษเหลือเพียง 395,000 บาทเท่านั้นกับเจ้า Toyota Hilux Revo นะครับ เรียกว่า Single Cab หรือหัวเดียวก็ได้นะครับ กับคันนี้เลยที่คุณไม่ควรพลาดเพราะว่าเป็นรถปี 2017 เครื่องยนต์ 2.4 นะอ่ะโอเค ทั้ง 4 คัน ใครสนใจคันไหนสามารถติดต่อสอบถามนะครับ ได้ที่เบอร์ทางด้านล่างนี้เลย วันนี้จะปิดรีวิวในรถนี่เองนะครับ สนใจอย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามนะ เพื่อคุณจะไม่พลาดโอกาสเห็นรถสวยๆที่บอยรถบ้าน บอกเลยว่ารอบนี้เอามาปรับราคาให้กับลูกค้าของบอยรถบ้านทุกท่าน วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ